สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูปิ้นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับครูปิ้นจะมาสอนเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณและการหารเศษส่วนนะครับหลังจากในครั้งที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนทบทวนในส่วนของการคูณและการหารเศษส่วนไปแล้วเนี่ยวันนี้ครูปิ้นนะครับจะมาสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่ว่าเราจะนําเนื้อหาของการคูณและการหารเศษส่วนเนี่ยมาประยุกต์เข้ากับตัวโจทย์ปัญหาแล้วมีมีวิธีการคิดอย่างไรในการเขียนนะครับ ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันในครั้งนี้นะครับเอาละครับพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นด้วยกันเลยนะครับเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปพูดเนะื้อหาในวันนี้นะครับครูก็จะมาทบทวนในส่วนของการคูณและการหาเรเศษส่วนก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการซ้ําย้ําทวนให้นักเรียนเกิดความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับเอาละครับในส่วนของตัวโจทย์วันนี้เนี่ยก็จะเป็น120นะครับส่วน100 ของ410อ่ะเดี๋ยวมาดูโจทย์นะครับโจทย์จะเป็นดังนี้เลยนะครับ120ส่วน100เศษ120ส่วน100ของ410นะครับเพราะฉะนั้นในครั้งที่แล้วเราทําไปแล้วเนี่ยหลักการทําเหมือนเดิมครับทําอย่างไรเปลี่ยนข้อความครับเปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนในส่วนตรงนี้ครับก็คือของของคืออะไรครับรอบนี้นักเรียนได้พอจําได้แล้วคือของคือคูณเพราะฉะนั้นครูเปลี่ยนคําว่าของเป็นคูณนะครับครูก็จะได้เป็น ประโยคใส่ลักก็คือ120ส่วน100คูณกับ410นั่นเองนะครับและก็ในส่วนของตัวเนื้อหานะครับครูก็ได้เขียนเป็นเศษ120ส่วนทั้งหมดนะครับคูณกับ410อ่าเดี๋ยวส่วนทั้งหมดทีนึงนะครับส่วนด้วย100 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นดังนี้นะครับ120คูณด้วย410ส่วนทั้งหมด100นั่นเองและอย่างที่ครูพูดไปในครั้งที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วบอกว่าวิธีการคํานวณเนี่ยมีหลายวิธีเด่นๆหลักๆก็จะมีประมาณ2วิธีนะครับก็คือคูณก่อนนะครับแล้วค่อยทําการหารหรือจะทําการหารก่อนแล้วค่อยคูณก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความสะดวกหรือถนัดแต่ละคนนะครับว่าต้องการใช้วิธีไหนในส่วนของครั้งนี้ครูก็จะใช้เป็นวิธีการาตัดทอนก่อนและกันหรือคือการหารก่อนแล้วค่อยมาคูณเพราะอะไรเพราะว่าครูเห็นเลขอย่างหนึ่งครับคือตัว120กับ410แล้วก็ตัวส่วนเป็น100เห็นอะไรครับครูเห็นในส่วนของเลขศูนย์ักเรียนเห็นไหมครับมีศย์ตัวส่วน2ตัวข้างบนก็มี2ตัวครูจะกําจัดตัวนี้ครับเพื่อที่ว่าจะได้ หาคำตอบได้เร็วขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นครูก็นำศูนย์นะครับตัดหนึ่งคู่นี่คือคู่ที่หนึ่งต่อไปตัดคู่ที่สองนะครับจะได้ดังนี้เสร็จแล้วครูก็จะเหลือเป็นสิบสองคูณสี่สิบเอ็ดส่วนด้วยหนึ่งเพราะฉะนั้นในรอบนี้ครูจะไม่เขียนส่วนหนึ่งแล้วเพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าส่วนหนึ่งนั้นมีความหมายเท่ากับตัวเดิมเพราะฉะนั้นในรอบนี้ครูจะเขียนเป็นสิบสองคูณกับสี่สิบเอ็ดเลยนะครับเสร็จแล้ว เราก็ทําการหาคําตอบมาอ่าตรงนี้นะักเรียนก็ทําการทดปกติก็เป็นตั้ง41ก่อนแล้วกันนะครับเป็นเลขเยอะเลขมากกว่า41คูณกับ12 2 1 2 2 4 8หนบรรทัดถัดมานะครับ1อยู่ในหลัก10เพราะฉะนั้นก็มาคูณตรงนี้นะครับก็จะเป็น1คูน1ได้1 1คูน4ได้4 ส่วนตรงนี้เราเติมศูนย์นะครับแล้วก็ทำการบวกปกติสองบวกศูนได้สองหนึ่งบวกแได้เก้แล้วก็ดึงสี่ลงมาเลยเพราะไม่มีตัวบวกเพราะฉะนั้นข้อน,นี้เราจะตอบอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบสองนั่นเองนะครับแล้วเราก็ทำการตอบอ,อันนี้คือเป็นวิธีการคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นของเนื้อหาในส่วนของแบบฝึกหัดรอบที่แล้ว เป็นการสอนหลักการคิดนะครับเพราะนั้นเนี่ยรูปแบบการคิดอย่างที่ครูบอกว่ามันมีหลายวิธีมากแล้วแต่ความถนัดของนักเรียนแต่ละคนเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ครูนาเสนอเนี่ยก็เป็นอีกวิธีทางหนึง่งเป็นวิธีการคิดอีกรูปแบบหนึง่งที่นักเรียนสามารถนําไปใช้นําไปไประยุกต์กับตัวเองได้นะครับแต่ถ้าหากใครถนัดในรูปแบบของการที่ว่านําไปคูณก่อนแล้วมาหารก็ได้นะครับไม่มีปัญหาขอเพียงเดียวคืออะไรครับนักเรียนจะต้องคูณแล้วต้องมั่นใจได้ว,ว่า ตัวเลขที่นักเรียนคูณเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่สําคัญเลยคืออะไรครับขอให้นักเรียนทําการทดเลขเพราะว่าขนาดครูเนี่ยครูยังต้องทดเพราะอะไรเพราะว่าทดเนี่ยมันเป็นการสร้างความมั่นใจตัวเองด้วยว่าอย่างน้อยเราได้ทําการขีเขียนเองแต่ถ้าหากบางทีบางครั้งเรานึกแล้วเราลองท่องเนี่ยบางทีบางคนอาจจะยังท่องสูตรคูณผิดด้วยซ้ําเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ให้นักเรียนระลึกไว้นะครับว่าอันนี้สําคัญจะได้เป็นเทคนิคสําหรับตัวเองด้วยติดตัวไว้ โอเคครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพูดถึงเนื้อหาในวันนี้เลยแล้วกันสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับเกี่ยวกับตัวโจทย์ปัญหาของการคูณและการหารเศษส่วนนะครับโดยโจทย์นะครับขัน้นต้นครูขอปิดตรงนี้นิดนึงเราอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะครับก็จะเป็นแม่ค้ามีข้าวโพดต้ม40ฝักขายไปได้เศษ7ส่วน8ของข้าวโพดต้มทั้งหมดแม่ค้าขายข้าวโพดต้มไปได้กี่ฝัก อ่าจากโจทย์ขั้งต้นนะครับทําอย่างไรวิธีการไล่เรียงนะครับอันนี้เป็นโจทย์ปัญหาเช่นเคยทุกครั้งถ้าหากเราจําได้รูปแบบการเขียนโจทย์ปัญหาเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของการเขียนอยู่คือการนําข้อมูลขั้นต้นที่โจทย์กําหนดมาให้เนี่ยมาทําการเขียนเรียบเรียงประโยคนะครับอย่างเช่นเริ่มต้นเลยข้อมูลเขาบอกว่าแม่ค้ามีข้าวโพดอยู่40ฝากนักเรียนก็นํามาเขียนในบรรทัดแรกครับเป็นแม่ค้ามีข้าวโพดต้มเท่าไหร่ครับ40ฝากนักเรียนก็เขียนลงไปเป็น40 อ่าต่อไปเติมหน่วยฝากตามนี้ต่อไปขายไปได้เท่าไหร่ครับขายไปได้เศษเจ็ดส่วนแปดนะครับนักเรียนก็เขียนเป็นเศษเจ็ดส่วนแปดของข้าวโพดต้มทั้งหมดเห็นไหมครับอันนี้เป็นการเรียบเรียงข้อมูลถ้านักเรียนสังเกตนะครับแต่ละบรรทัดเนี่ยครูก็เขียนตามโจทย์เลยครูไม่ไดเอามาจากตรงไหนเลยมาจากโจทย์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการเรียบเรียงข้อมูลนะครับจะได้เกิดความเข้าใจที่ง่ายขึ้นโอเคครับหลังจากเราเขียนเสร็จแล้วต่อไป สิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าแม่ค้าขายข้าวโพดต้มไปได้กี่ฝากนั่นเลยเห็นไหมครับตรงบริเวณนี้เขาบอกแม่ค้าขายข้าวโพดต้มอ,อ่าขายข้าวโพดต้มเนี่ยไปได้กี่ฝากแสดงว่าในส่วนของประโยค์ข้อนี้เราจะเริ่มเข้าสู่ประโยคน์ไรลักษณ์แล้วแล้วทําอย่างไรดีล่ะเราควรใช้เครื่องหมายอะไรเพราะนั้นเราจะมีคีย์เวิร์ดอยู่แล้วครับคือตรงนี้คําว่าของข้าวโพดต้มทั้งหมดคือคําไหนครับคือคํานี้ครับคําว่าของทั้งหมด ถ้านักเรียนจาได้ในบทความที่แล้วอในคลิปที่แล้วเนี่ยครูได้พูดทิ้มทายไ้เรื่องของคําว่าของทั้งหมดนะครับของเราสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเลยได้ครับก็คือเครื่องหมายคูณน,นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะใช้เครื่องหมายคูณนะครับเป็นตัวเชื่อมของประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เพราะฉะนั้นครูก็จะได้เป็น40อ่าขึ้นต้น40ก่อนนะครับคูณกับเศษ7ส่วน8ถูกต้องไหมครับมาจากไหนคูณ มาจากคําว่าของทั้งหมดนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้มเขาพดตต้มเนี่ยเป็นเนื้อหาโจทย์ไม่ต้องใส่ใจมากแต่ให้เราหาคีย์เวิร์ดก็คือคําว่าของทั้งหมดนะครับหลังจากนักเรียนหาข้อมูลมาเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ง่ายขึ้นแล้วเพราะอะไรครับเราสามารถที่จะหาคําตอบได้โดยใช้วิธีการคํานวณอย่างที่ครูสอนไปในตอนต้นหรือในคลิปที่แล้วนะครับแล้วแต่ความถนัดแต่ละคนเลยแล้วตรงนี้ทํายังไงดอีอาจจาะมาเขียนเหมือนเดิมครับเป็น เศษเจ็ดคูณสีทั้งหมดส่วนได้8เหมือนเดิมนะครับอ่าสำหรับบางคนอาจจะถามว่าทำไมครูไม่ขึ้น40ก่อนแล้วตามด้วย7นะครับเพราะอย่างที่ครูเคยพูดไว้ในหลายๆครั้งก็คือเครื่องหมายคูณเนี่ยสามารถสลับที่กันได้นักเรียนจำได้ไหมครับอย่างเช่น2อคูณสได้เท่าไหร่ครับนักเรียนตอบได้ง่ายเลยคือ6หรืออาจจะเป็น3าคูณสได้เท่าไหร่ครับก็จะได้ 6เ่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติการคูนอของเขาก็คือสามารถสลับที่กันได้อันนี้คือเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นความถนัดแต่ละคนเนี่ยก็แล้วแต่ถนัดอย่างอันเนี้ยครูก็จะทําการทําให้นักเรียนเห็นว่าตัวเลขสามารถสลับที่กันได้ถ้าเป็นการคูณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย40ครูจะเขียนข้างหน้าก็ได้คือบริเวณตรงนี้แล้วก็7ไปไว้ข้างหลังก็ได้แต่ในตรงนี้ครูก็จะใช้คุณสมบัติให้นักเรียนเนี่ยเห็นถึงคุณสมบัติเขามากขึ้นนั่นเองอ่าเดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะรััับบจจไไดด้มม่่่สสลตลตอาาาหงกทีเ ทำการเขียนประโยชน์ใส่ร้อเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่หน่วยไว้ด้วยก็คือฝักจะได้รู้ว่าอันนี้พูดถึงคอโพตมนะครับและหลังนั้นเราก็มาคํานวณกันในส่วนตรงนี้ทาไงดีและแต่ความถนัดเหมือนเดิมครับนักเรียนจะทําการคูณก่อนก็ได้หรือจะตัดทอนก่อนก็ได้แต่อย่างเป็นถ้าเป็นครูครูก็จะแนะนําในการตัดทอนเพราะอะไรครับยิ่งตัดทอนลดลงปุ๊บ ถ้าหากมีเลขนะครับถ้าหากมีเลขที่สามารถตัดทอนได้เพราะนั้นเนี่ยเราจะดูตัวส่วนเป็นหลักก่อนส่วนคือ8เรากลับไปดูข้างบนครับ7กับ40เลขอะไรสามารถที่สามารถนำา8ดเนี่ยขึ้นไปตัดข้างบนได้หรือมีเลขอะไรที่สามารถตัดทั้ง8ดและ40แล้วลงตัวอ่าให้คิด2วิธีนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามีเลข40กับเลข8นั่นเองที่สามารถตัดได้โดยใช้แม่อะไรครับใช้แม่2ก็ได้ใช้แม่4ี่ก็ได้ใช้แม่8ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ความสามารถนักเรียนแล้วว่าท่องสุดคูณมาคล่องขนาดไหนถ้าหานักเรียนท่องมาจนถึงคล่องมากเนี่ยนักเรียนจะรู้เลยว่าใช้แม่แปดเลยจะได้สบายเพราะอะไรแปดตัดทีเดียวปุ๊บจบเลยก็คือแปดตัดตัวนี้จะได้เหลือหนึ่งแปดตัดสี่สิบเหลือห้าเห็นไหมครับและยิ่งมีประโยชน์มากกว่าเพราะว่าอย่างที่ครูแจ้งไปตอนแรกว่าถ้าหากเราใช้วิธีการตัดทอนสิ่งที่ง่ายตามมาคืออะไรครับนักเรียนสังเกตนะครับจะเหลืออะไรเหลือห้าคูณกับ 7นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไงครับ7คูณได้เท่าไหร่นักเรียนตอบได้เลยคือ75 35นะครับอันนี้นักเรียนสามารถหาคตอบได้เลยว่าคือ7 5 3 5นักเรียนก็ตอบได้เลย35ฝากเห็นไหมครับคำตอบเนี่ยรวดเร็วมากนักเรียนแทบไม่ต้องอทำการคำนวณอะไรมากมายเพียงแค่ว่านักเรียนไล่ตามหลักการก่อนแต่ถ้าหากย้อนกลับไปนักเรียนบอกว่าครูน้าหนูต้องการจะทำการ คูณก่อนละ่ะแล้วค่อยหานักเรียนก็กลับไปดูครับนักเรียนต้องเอา40ไปคูณกับ7เนี่ยเป็นไงครับเลขมันก็เยอะเริ่มเยอะถูกไหมครับเลขมันก็จะเริ่มเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะติขดขัดหรืออาจจะช้านิดนึงสําหรับในการหาคําตอบแต่ถามว่าหาคําตอบได้ไหมหาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ครูก็ให้เป็นเทคนิคไว้นะครับอโอเค เอาละครับหลังจากที่เราได้คําตอบมาแล้วนะครับแล้วเราก็นามาตอบนะครับเราก็จะตอบเป็นว่าแม่ค้าขายข้าวโพดต้มไปได้ทั้งหมดสามสิบห้าฝกนักเรียนดูรูปแบบนะครับเขียนประมาณนี้เลยนะแต่ถ้าหากว่าใครบางคนอาจจะมองว่าโอ้รูตรงนี้มันดูแล้วอไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นักเรียนอาจจะเอายังลบมาลบออกก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการทดเนาะพานั้นเนี้นักเรียนอาจจะไปทําการคํานวณข้างนอกก็ได้เห็นไหมครับตรงนี้พอนักเรียนเขียนแล้วเนี่ย มันกด็ดูเป็นรูปแบบที่สวยงามนะครับเพราะว่าเป็นการเรียบเรียงข้อมูลมีทั้งแม่ค้าขายข้าวโพดต้มขายไปได้เท่าไรแล้วก็เขียนเป็นรูปของประโยคสยักษณ์แล้วก็ก,กระทั่งหาคําตอบโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนื้นอหาจะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนข้อที่2อีก1ข้อนะครับข้อที่2โจทย์บอกว่านักเรียนควรใช้เวลานอนพักผ่อนอย่างน้อยเศษหนึ่งส่วนสามของ1วันนักเรียนควรนอนพักผ่อนอย่างน้อยวันละกี่ชั่วโมง โจทย์ข้อนี้นะครับสิ่งแรกเลยเหมือนเดิมเราต้องทําการพิจารณาตัวเนื้อหาก่อนเขาบอกว่านักเรียนควรใช้เวลาพักผ่อนอย่างน้อยเซน์ส่วนสามของวันของหนึ่งวันนะครับนักเรียนควรนอนพักผ่อนอย่างน้อยวันละกี่ชั่วโมงอันดับแรกสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเลยคืออะไรคืออะไรครับก็คือหนึ่งวันเนี่ยมีกี่ชั่วโมงซึ่งนักเรียนจะรู้ดีอยู่แล้วว่าหนึ่งวันมีกี่ชั่วโมงครับมีอยู่ที่ 24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเขียนก่อนว่าเวลาหนึ่งวันเนี่ยหรือเวลาวันหนึ่งเนี่ยเท่ากับ24ชั่วโมงแล้วลําดับถัดมาทํอยังไงครับก็นําข้อมูลของข้างบนมาเขียนต่อนะครับว่านักเรียนควรนอนพักผ่อนเนี่ยวันละเท่าไหร่ในส่วนตรงนี้นะครับบรรทัดอาจจะไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะเขียนรวบลัดเป็นแบบนี้นะครับว่านักเรียนควรใช้เวลานอนอย่างน้อยเท่าไหร่ครับเศษหนึ่งส่วนสามของอะไร ของหนึ่งวันนั่นเองแล้วหลังนั้นโจทย์เขาถามว่านักเรียนควรนอนพักผ่อนอย่างน้อยวันละกี่ชั่วโมงในส่วนตรงนี้ก็จะเข้าสู่ของโจทย์ประโยคคําถามและ,และนักเรียนควรใช้เวลานอนอย่างน้อยกี่ชั่วโมงครับทายัางไงเราหาเราก็ต้องหาในรูปแบบของประโยคสัญลักษณ์มาก่อนและเช่นเคยครับเรามาดูในส่วนคีย์เวิร์ดในส่วนตรงนี้ก็คืออะไรครับของนะครับของ1วันนะครับเพราะฉนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้คําว่าทั้งหมดแต่คําว่าของเนี่ยมันบ่งบอกถึงคําว่าทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้คําว่าของอย่างเดียวก็ได้นะครับซึ่งของเราทำอย่างไรก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณน,นั่นเองเพราะฉะนั้นคูณก็จะได้ไประโยคัใส่ลักเป็นอะไรครับนักเรียนน่าจะทร้างคำตอบแล้วก็เป็น24คูณกับเศษหนึ่งส่วนสนะครับหลังจากเราได้ออกมาแล้วเสร็จแล้วเราทำอย่างไรต่อ,อเดี๋ยวสักครู่นะครับ หลังจากเราได้คําตอบมาแล้วครับหลังจากหลังจากเราได้ประโยคใส่ลักมาแล้วนะครับเราก็จะทําการหาคําตอบต่อเพราะฉะนั้นก็จะเขียนในรูปแบบเดิมเป็น24คูณกับ1ทั้งหมดส่วนด้วย3นะครับและแน่นอนว่า24่คูณหก็ได้คําตอบเดิมคือ24เพราะฉะนั้นครูเอา24่สิไปตัดกับสามได้เลยเท่าไหร่ครับยี่สิกับสาม ใช้แม่3มนะครับสตัด3เหลือ1 3ามตัด24ี่เหลือ8เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรครับจะได้คำตอบอยู่ที่8ดชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นครัว8ไปคูณหนึ่งเนี่ยคำตอบครูณได้มาก็จะเป็น8ชั่วโมงเห็นไหมครับขั้นตอนการทำเนี่ยไม่ยุ่งยากนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมีหลักการที่ทำการเรียบเรียงข้อมูลนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้ถูกต้องนะครับในส่วนของการเขียนประโยคสสญลักษณ์ด้วย แล้วก็การอธิบายเนื้อหาหรือข้อความของตัวโจทย์ปัญหานะครับว่าเราควรมีหลักการเขียนหรือเรียบเรียงอย่างไรเพื่อให้คนอ่านเนี่ยได้เข้าใจไม่ไม่ว่ากระทั่งครูหรือกระทั่งตัวเราเองนะครับในการหาคําตอบโอเคครับหลังจากที่เราหาเสร็จเรียบร้อยแล้วทาอย่างไรต่อเราก็ยกคําตอบในส่วนตรงนี้นะครับมาเขียนในรูปแบบของการทวงคาตอบอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นนักเรียนควรใช้เวลาพักผ่อนอย่างน้อยวันละแชั่วโมง นะครับอันนี้คือรูปแบบของการเขียนคําตอบแบบเต็มตัวเพราะนั้นเนี่ยหลักการเขียนรูปแบบโจทย์ปัญหาก็จะยังคล้ายๆเหมือนเดิมในหลายบทที่เราเคยทํามาเพียงแต่ว่าในส่วนของเนื้อหาส่วนนี้จะเป็นเนื้อหาของการคูณและการหารเศษส่วนอย่างที่ครูพูดไปในตอนต้นนะครับเอาละครับหลังจากที่เราทําเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของตัวสรุปนิดหนึ่งนะครับขั้นตอนการทําเนี่ยไม่ยุ่งยาก เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าวันนี้ที่เราเรียนเพิ่มเติมคืออะไรครับเราจะต้องพูดเกี่ยวกับในส่วนของตัวโจทย์ปัญหาเยอะหน่อยเพราะนั้นเนี่ยพยายามให้นักเรียนนะครับหาข้อความแล้วแบ่งเป็นอ่าแบ่งเป็นชุดให้ได้เป็นข้อความของชุดที่หหรือบรรทัดที่1เนี่ยบรรทัดที่1เวลาเท่ากับ24ชั่วโมงถามว่าในส่วนของตัวโจทย์มีไหมครับไม่มีแต่มันเป็นความเข้าใจที่เรารู้อยู่แล้วว่า1นวันเนี่ยต้องเท่ากับ2 4ชั่วโมงเพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องนําข้อมูลเหล่านี้มาอ้างอิงนะครับในการที่จะนํามาประยุกต์ใช้ในส่วนของการหาคําตอบและถ้าหาข้อมูลตรงไหนที่มีในโจทย์อย่างเช่นข้อมูลบรรทัดที่2นะครับก็คือนักเรียนเนี่ยควรใช้เวลาพักผ่อนอย่างน้อยเศษหนึ่งสามของ1วันเนี่ยเห็นไหมครับเราก็เอามาเขียนในบรรทัดที่2ได้เลยตามนี้และก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการนําเนื้อหาของคําว่าของเนี่ยแหละครับก็คือเปลี่ยนจากคำว่าของเนี่ย,เ,ย,เ,ปย,เ,ยเป็นเครื่องหมาย คูณนำมาประยุกต์ใช้สำหรับในการเขียนเป็นประโยคสัยลักษ์ตัวนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนน่าจะพอมีความเข้าใจในระดับหนึ่งอยู่แล้วขั้นดีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็ขออธิบายจบไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวครูไปพูดเกี่ยวกับตัวของพาระงานแล้วกันนะครับสำหรับพาระงานในวันนี้นะครับครูก็ขอฝากไว้ในหน้าที่11นะครับแล้วก็12นะครับให้นักเรียนเนี่ย ลองไปฝึกทํานะครับเกี่ยวกับตัวโจทย์ปัญหาต่างๆที่ครูได้ทาการอธิบายไปในขั้นต้นนะครับทั้งหน้า11และหน้า12มีตัวอย่างตามที่ครูสอนในคลิปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยดูตัวอย่างในหนังสือได้เลยนะครับหรือดูในคลิปก็ได้เพิ่มเติมนะครับในการเขียนหรือรูปแบบการอธิบายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเขียนในรูปแบบนั้นจะได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการเข้าใจที่ตรงกันนะครับส่วนการส่งงานก็ยังคงาฝากความ รอบครอบแล้วก็ความสวยงามไว้นิดนึงนะครับในการถ่ายรูปงานส่งลงในอัลบั้มของวิชาของครูนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปตัวหน้าหนังสือนะครับให้ถ่ายหน้าตรงนิดนึงก็คือถ่ายเป็นแนวแนวเต็มรูปนะครับไม่ไม่ถ่ายเอียงไม่ถ่ายเบี้ยวเพราะว่าบางทีบางครั้งอาจจะเห็นวิธีการทําของเราเนแบบฝึกหัดเนี่ยไม่ไม่ตรงไม่ครบทั้งหมดอาจจะครบอาจจะมองเห็นเพียงแค่บางมุม หรื gam, อบางด้านอาจจะเห็นด้านล่างแต่ด้านบนมองไม่ชัดอะไรแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยขอให้นักเรียนถ่ายเป็นหน้าตรงนะครับแบบเห็นตรงตรงเลยเห็นทุกจุดอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะครับแล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งคือการเขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยเพื่อที่ว่าจะได้อ่าตรวจถูกอ่าตรวจได้ง่ายขึ้นสําหรับเลขที่นะครับเพราะบางทีบางครั้งนักเรียนเขียนแต่ชื่อมาครูหาเลขที่เนี่ยอาจจะดูแล้วลายตาเพราะนั้นเนี่ยก็ขอความร่วมมือแค่นั้นนะครับให้นักเรียนเนี่ยอ่าคอยตรวจสอบนิดนึงก่อนส่งนะครับ โอเคครับสำหรับพนรรักงานในวันนี้เนะะื้อหาแบบฝึกหัดวันนี้ครูป,ปิ้นก็มีเพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ